Now put your hands in the air, shake your body down slow. Gone and bring it, bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop it down low. Let me see you work it out like a stripper on a pole. Your body looking amazing when you're dancing like that. Girl, get up on the stage and go and do your thing. Sexy, beautiful lady, won't you bring it right back? Go ahead, pull up one eighty on my boomerang.
โกลเด้นเติมเกม เติมเงิน ROV ถูก คุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ ไลน์ เติม ROV บนเว็บเร็วที่สุด ใช้แค่ Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น และยังมีแพ็กเกจให้เลือกเติมมากกว่า ห้าสิบ แพ็คที่สามารถเติมได้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเงินมากมาย เติมได้เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้องโกลเด้นเติมเกม และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะครับผม
ดีต้อนรับสู่ ROV
สมหวังโชคดี ตีป้อมชนะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สมหวังโชคดี ตีป้อมชนะ
ใจเย็นๆ ค่อยๆ ฟาร์มก่อน
No son no care มา
Hey you! Can we get some barbecue going?
รวบตัว ช่วยใจเย็นๆ ค่อยๆ ฟาร์มก่อน
Carry เราต้องไป carry
กลับไปกันบ้าน
ไหวอยู่ Violet อะ
Ah, mm, I need my beauty sleep.
มาดิ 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 เปิดไปดี เปิดไปดี
May I have this dance? Don't go away.
เฮ้ย ใจเย็นโหโดนเวท โดนเลดว่ะ มันยังเฉยเลยว่ะ อุ้ยกิลเดอร์ แรงจังอ่ะ สวยดีครับ สวย
ไม่อยากจะเชื่อ
วอลเลนกับอาเลนสบาย ผมบอกเลยจังหวะนี้
ป้องกัน
กินกันไปดิ
อิกนิส
ตอดไปดิ ตอดไปดิ
Can you help me put on some sunblock?
โจมตี
เฮ้ย ไม่ได้กินหรอก ไม่ได้กินพี่หรอกน้อง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Watch me!
เฮ้ย
Ooh!
มาดิมาดิเพื่อนมาแล้วอ่ะบวกได้นะ อุ้ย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 
An ally has been defeated.
บัตเตอร์ไฟ โอบาส
An enemy has been defeated.
สุดยอด
Hmm, battlefield or poolside?
Dragon and Slayer have appeared.
รอเลย รอเพื่อนเลย ถอยมาเติมอ่ะ
ถอย
อุ้ยยูเดอร์แรงจังอ่ะ
ฝากระวัง Dark Slayer ให้ที
มาดิโอ้ยยังไม่แรงผมไม่แรงขอโทษขอโทษ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มันตีแรงจังวะทุกคนโอ้ยแรงจริง
รวมตัว
โอ้ยโดนกิลเดอร์ทีละเม็ดสอง เม็ด
No match for me!
ไปครับ จะตายแล้วเนี่ย จะตายแล้ว
ถอย
ใกล้แล้ว
เจ๋งแจ๋ว
The show is just getting started.
ต้องขึ้นคีย์ก่อน นะ
An ally has been defeated.
Dark Slayer ยังไม่ เกิด
อุ้ยอุ้ย แรงนะเนี่ยแรงอยู่นะ พอสมควรเลย บนสามได้ดิ ผมช่วยเคลียร์กลางก่อนทุกคน ขอเคลียร์กลางก่อนละกัน
Oh, forget about work. I'm going to enjoy my vacation.
<coughs> เขาบอกว่าบนสามระวังนะ เฮ้ยเพื่อนเอาได้ dark แล้วไม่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 
โจมตีถอยดราก้อน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาไม่ ได้
Ooh, let me get a bigger gun.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Ah, mm, I need my beauty sleep.
อุ้ย
The surf's up! Nah, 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 nah.
กิลเดอร์เหรอกิลเดอร์เหรอยิงข้างๆนี่ครับยิงเข้าไป จะจับจะจับ ตายตายอย่าจับ
ไม่อยากจะเชื่อ
อยากจับน้องอยากจับอยากโดนนะอยากโดนนะก็มาดิครับคุกคุก
โจมตี
Oh, watch me!
อะไรตอนนี้ผมกำลังขึ้นคีย์อยู่นะเหมือนว่าจะ ฮัลโหล
An enemy
อืมอืมเจ็บเจ็บนั่นน่ะมันจะไม่มีบูเล่นว่ะทุกคน
โหดเกิน
กลับบ้านต้องกลับบ้านไปเติมเลือด
โจมตี
ขอย้ายกลับบ้านละกันนะครับผม
ป้องกัน
เฮ้ยเกือบโดน
ฟลอเรนติโน
เกือบโดนเกือบโดน
Ultimate! Shut down!
Can you help me put on some sunblock?
ขอโทษด้วย
Enemy double kill!
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป โจมตี ช่วยด้วย ช่วยด้วย
No match for me!
ยิงไปดิยิงไปดิ
ไวโอเลต
Hmm, battlefield or poolside?
ป้อมเลน Dark ของ เราถูกโจมตี
กูเริ่มเจ็บแล้วนะ damage มันแรงมาก เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ ต้องเอา
Ooh, let me get a bigger gun!
เคลียร์เคลียร์ creep ก่อนเดี๋ยวจะเอาป้อมนะ พยายามดันขึ้นป้อมนะ
Watch me!
ยิงออกด้านข้าง slow
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
flicker ออก จะจับเลยจะจับอ่ะน้องไม่ได้กินพี่หรอกน้องเฮ้ย ไม่ได้กินผมหรอก เฮ้ยเอเซก้าอุ้ยโดน
เลนมังกร
อุ้ยอุ้ยเอเซก้าอุ้ย
ระวังด้วย
สู้สู้นะสู้นะสู้นะ ไอฮอนมันสู้นะหึหึจะเอาเดี๋ยวเชียว
โจมตี
ได้วะ
Hey you, can we get some barbecue going?
อุ้ยจูเดอร์
Nah, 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 nah.
ป้องกัน Violet
เคลียร์คีป
รวมตัว
ก็ยิงไม่พักเลยเอ้ยจูเดอร์ คีแล้ว เราได้คีแล้ว
An enemy has been defeated.
ศัตรูกำลังโจมตีอบิซัลดราก้อน
เออ สวยดิร้านสวยดิ
สวย
Mm, I need my beauty sleep.
โจมตี
โอ้ยจูเดอร์จับแน่นอน เอ
An enemy has been defeated.
อจับ อะไรจับผิดคนแล้วน้อง เรายืนหลังๆพ่อไวโออ่ะไม่ต้อง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่ต้องยืนอยู่หน้า
Shut down.
ไปดิไปดิป้อมของเราแน่นอนเอ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
Ooh, let me get a bigger gun.
ได้ป้อมอยู่แล้ว
No match for me.
Your team has destroyed a tower.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
An enemy has been defeated.
ยิงอยู่ยิง อยู่ป้อมอยู่ป้อมอยู่สวย
Your team has destroyed a tower.
ไล่ความไม่ได้คิวเฉยโอ้โห
Watch me.
ผมว่าจังหวะเมื่อกี้ผมควรได้
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ได้คิวมากกว่านะ ไม่เป็นไรครับเราจะเป็น
ถอย
Broken Spear ขึ้นต่อเลย
Can you help me put on some sunblock?
ถอย
An ally has been defeated.
ถอย
กลางเหรอ
Oh, forget about work.
เคลียร์ดิเคลียร์ดิ
I'm going to enjoy my vacation.
เคลียร์ดิเคลียร์ดิ โอ้ยกิวเดอร์ พี่กิวเดอร์ใจเย็น
Nah, nah, nah,
รวมตัวด้วย
nah.
อุ้ย
โจมตี
ล่างเพื่อนเคลียร์ให้เดี๋ยวแค่แค่เดี๋ยวผมเคลียร์กลางให้ได้เดี๋ยวผมเคลียร์กลางให้ครับผม เฮ้ยเอเซนก้าไม่เห็น มั้ง
An enemy has been defeated.
ไม่เห็นมั้งน่ะ
An ally has been defeated.
เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาไหม
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ได้ได้ได้กลางแน่นอน ยกเก่ง
Ooh, let me get a bigger gun.
อุ้ยจะ ตาย ไม่เขาจะตายแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยตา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 ย โอ้โหมันแรงเกิน
รวมตัว
อีลินเนี่ยมันแรงมากเลยทุกคน เอาแล้วมา
Hey you,
รวมตัว
can we get some barbecue going?
เออ ไปอยู่รวมตัวน่ะรวมตรงรวมตัวไปอยู่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตีป้อมด้วย
เออใจเย็นดิ
Your tower has been destroyed.
No match for me!
มาดิอันตรงอันตีนะ กลัวไหมล่ะกลัวไหม ล่ะ
Ooh, let me get a bigger gun!
กลัวไหมล่ะ กลัวหรือเปล่าล่ะ กลัวหรือเปล่ากลัวหรือเปล่า เฮ้ยต่อทีดิ
An ally has been defeated.
ป้อมก็ได้ป้อมก็ได้แล้วบนแตกไปแล้วฟอร์เรน
Battlefield
กำลังถูกโจมตี
แพ้ว่ะ
Slayer
เคลียร์ creep ฉันจะไปเลน Dark
สวย สวยสวย
Your team has destroyed a tower.
มาแล้วว่ะ
เคลียร์ creep เลน Dark ที
โดนเวทบูเนี่ย
โจมตี
เอาดิเอาเปล่าดิเอาเปล่าดิเอาเปล่าได้นะ
โจมตี
Dragon and Slayer have evolved.
เออ ก็แค่ป่า เขานะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว ระวัง Dark Slayer โจมตี
Let me get a bigger
แต่เหมือนกลางเรา
ช่วยดู
Nah, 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 nah.
กลางแตกว่ะ
Your tower has been destroyed.
เลนมังกร เลนมังกร ระวังด้วย กลับไปกันบ้าน
เสียละเสียละ
Ooh, let me get a bigger gun.
ไหวปะวะบนอะ
เคลียร์ creep เลนมังกรที
ไหวนะไหวแล้ว
Your tower has been destroyed.
ช่วยก่อน
โจมตี
Dark Slayer has been defeated.
The show is just getting started.
ต้องช่วยบัสต้องช่วยบัส ไม่งั้นบัสไม่ไหวไอ้ เขาปล่อยลากล่างไปเลยลากกัน
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ฟอร์เรนเดินกับ ไอ้อะไรนะวิวเอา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 
ศัตรูกำลังโจมตี Abyssal Dragon
เอามังกร อยู่ไอ้ตั้งกันอยู่ สวยดิสวยดิ ยิงไปดิยิงไปดิยิงไปดิมันแรง อะไร ยิงไปดิ triple kill แล้วนะเก็บ triple kill แล้วนะ แล้วไปโอนมาไง มันมาแรงแล้วไง late late แล้วไงมันเริ่ม late แล้วไง ไปครับโอ้โหโคตรขี้ขี้จัดขอบูละกัน บูนี้พี่ขอน้อง จังหวะนี้ก็เอาล่างต่อเลยละกัน ไปครับไปกันต่อ
Destroyed a tower.
เฮ้ยเฮ้ยยังไม่โดน หรอก
Your team has destroyed a tower.
ไอ้นุ่ม โอ้แรงนะแรงแล้วนะผมไม่เอาแล้วนะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เฮ้ยเฮ้ยจูเดอร์เอาว่ะ เฮ้ยเอาเรื่องมันเอาเรื่องมันเอาผมไม่เอาจริง
โจมตี
โอ้ยเอาจริง
Nah, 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 nah.
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยมันเอาจริงเอาจริง
Been defeated.
เราเอาสุดจริงเอาคนจริง
Just stay where
โอ้ยโชคดีได้ไอ โอเมก้ามากันให้นะ
โจมตี
เอาดิ
Your team
เฮ้ยป้อมยิง
destroyed a tower.
ถอย
Onslaught.
อุ้ยชัดดาว โอ้โหโดนชัดดาวทุกคน
Enemy.
รวมตัวใจเย็นๆเราชนะได้นะ
ขอได้ปะล่ะขอได้
รวมตัว
เออไปอยู่ไปอยู่ใจเย็นดิใจเย็นดิเหมือนรีบอะ
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
Forget about work. I'm going to enjoy. No match for me.
เหมือนรีบอะเหมือนรีบอะเหมือนรีบอะเราน่ะ
ป้องกัน carry เราด้วย
เฮ้ยป้องกันผมหรอกกันผมอยู่ได้โอ้โหปกป้องผมเฉยเลย พวกทำเว็บบนก็ได้นะ
Mm, I need my
รวมตัว
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยมาจากไหนวะเนี่ย
You have been
แล้วมันมาจากไหนเนี่ยโอ้โหวิ่งมาข้างมาเลย อันนี้จะตาย รอเฉย เอาล่ะครับผมฟอร์เรนเราลำจังหวะภาพภาพปาดอกโดนจังหวะนี้ลำต่อฮึบ มัดไหลสวยดี โอ้แล้วผมตายไง
โจมตี
และฮอนมันตายไง ก็จบได้แล้วแหละ จบได้จบได้จบได้ยังไงก็จบได้แน่นอนนะ โอ้โอเมก้าแทงแล้วว่ะ เออฟอร์เรมดอกไม่โดน อุ้ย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  ตายนะโอเมก้า ก็แทงเกิน
Onslaught.
เฮ้ยจบแล้วมั้ง อะไรวะ อาเดนวะ เอ้ย จบหรือเปล่าจังหวะนี้เพื่อน
An enemy has been defeated.
คลิปเขาแล้วจบหรือเปล่ายังไง ยังไงจบไหมอ่าเรียบร้อยจบบ้านที่เรียบร้อยแล้วทุกคนไม่ต้องเดิน เกมนี้ก็สบายสบายนะครับ
Victory!
ผมว่าไวโออะ เอ็ม วี พี ชัวร์ ยังไง เอ็ม วี พี แน่นอนผมบอกเลย มาดูกันมาดูกันดีกว่า Triple kill ไลฮอนไม่ได้ เอ็ม วี พี โอ้จะบ้าตายจะรั่ว วาเลนติโลได้ป่ะทุกคน ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง HALLCOOLGAMER กันด้วยล่ะไปละบาย
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Gone and bring it, bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop.